พี่ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะกับชีวิตการทำงานของเราที่ยุ่งยากสามารถจะบริหารเวลาได้พอมาโควิดอะค่ะเราก็มีปัญหาเรื่องการเรียนหนังสือของพนักงาน YourNextU ก็เข้ามาแล้วก็สามารถจะช่วยเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องการเรียนของเราได้เยอะมากๆนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่พี่ชอบก็คือใน YourNextU เนี่ยมีหลักสูตรดีๆที่น่าเรียนเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Outward Mindset Design Thinking มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงหลักสูตรแล้วก็เนื้อหาที่เป็นแบบระดับ World Class เลยพี่ชอบออนไลน์เพราะว่าพี่สามารถจะเข้าไปเลือกอะไรก็ได้ที่อยากเรียนมีให้เลือกหลากหลายมากๆนอกจากเรียนที่เป็นสิ่งที่เราสนใจเรื่อง Communication Leadership พี่ก็เข้าไปเรียนโยคะด้วย <laughs> ดรรัก เอ็ม ดี ของพี่เนี่ยนะคะ ท่านจะมุ่งเน้นถึงการ upskill reskill พอมาเจอ YourNextU เนี่ยก็ตอบโจทย์ว่าเราจะ upskill อะไร skill ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเข้าไปดูเลยมันมีเครื่องมือที่สามารถจะมาส่งเสริมเราตรงนี้หรือว่าจะ reskill อย่าง เอช อาร์ แบบเนี้ยเราจะรู้แต่งาน เอช อาร์ ไม่ได้เราก็ต้องรู้ marketing เพื่อเราจะต้องไปขายงานของเราเนาะให้กับพนักงานของเรานอกจากนี้เนี่ยการ upskill reskill แล้วเนี่ยเราสามารถจะมี new skill ได้ในการที่มีการเรียนรู้แบบใหม่ พอเราเรียนไปครั้งแรกแล้วเราเอาไปใช้อยากจะซ้ำอีกเนี่ยเราก็กลับมาเรียนซ้ำได้มีวิชาหนึ่งอะค่ะมันเหมือนกับสอนเราว่าเราอย่าติดกับดักความคิดของเราอะค่ะสิ่งเหล่านี้มันก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเรียนมาแล้วเราก็จะหยิบมาใช้ว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาต้องรู้จัก deep listening รู้จักวิธีการสิ่งเหล่านี้สามารถจะเก็บไว้ในกระเป๋าได้เพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราทำงานเราจะเจออะไรเนาะแต่ถ้าเกิดพอเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราสามารถจะหยิบเครื่องมือที่อยู่ในกระเป๋าของเราอะที่เราแบบสะสมไว้เนี่ยหยิบออกมาใช้ได้อะ
ครับ YourNextU เนี่ยก็ ก็ได้ความรู้ใหม่ๆ สามารถที่จะนำใช้อย่างอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นการย่นระยะทางระยะเวลา มันเป็นการเปิดความคิดใหม่ ถ้าเกิดคุณไม่ทำวันนี้เนี่ย ผมว่าหายนะมาหาตัวหาคุณแน่นอน หรือไม่ใช่ตัวคุณทั้งองค์กรก็จะหายนะได้ แต่ละองค์กรเนี่ยถ้าไม่มี transformation เนี่ย คุณจะอยู่ลักษณะเป็นไดโนเสาร์หรืออะไรเนี่ย คุณต้องตายไปกับไดโนเสาร์นั้นแน่นอน หลักสูตรที่ส่งมาให้นะครับ ก็จะไปศึกษาหลักสูตรนั้นต่อตรงกับที่เราต้องการเรียนไหมนะครับ มันจะมีสองลักษณะให้เลือกหนึ่งเนี่ยอยากให้เข้าไปดูในหลักสูตรก่อนว่าหลักสูตรเนี้ยจะพัฒนางานประจำของเราเนี่ยในงานเนี่ยไปได้ดีอย่างไร ในส่วนของของเนี่ยผมอยากให้ไปดูนอกเหนือจากงานหลักหลักสูตรที่จะเสริมเป็นงานที่ความรู้ด้านอื่นๆเนี่ยนะครับที่ไม่เกี่ยวกับงานหลักเนี่ยผู้บริหารที่จะคัดเลือกพนักงานขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้าแต่ละส่วนงานเนี่ยอันนี้จำเป็นมากนะครับที่เขาจะต้องสัมภาษณ์คุณก็ดูการทำงานของคุณว่าคุณมีการพัฒนาขึ้นไปดีอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้พัฒนาเลย คุณก็มองว่าแค่นี้ก็พอโอกาสที่เราจะพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้าเนี่ยก็คงน้อยกว่าคนที่เขาขวนขวายที่จะหาความรู้ใหม่ๆนะครับหลักสูตรที่ผมเรียนเนี่ยผมอันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อน จะเป็นโมเดล Business Canvas ซึ่งผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่กลางรายเล็กเนี่ยก็จะอยู่ในโมเดลนี้นะครับ โมเดลเนี้ยเราสามารถที่จะเอามาประกอบในการเขียนแผนธุรกิจ กรอบของมันกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นแล้วก็ปิดจุดอ่อนแต่ละจุดของ เอส เอ็ม อี ได้ YourNextU เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับให้เราคิดให้เราออกความเห็นมากกว่าที่จะเรียนแล้วไปอ่านท่องจำอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสหนึ่ง มันมันเป็นการเปิดความคิดใหม่ของเราเลยนะ ถ้าเราปิดโอกาสของเราเนี่ยวิกฤตจะมาหาคุณแน่นอน เหมือนกับการค้าออนไลน์ วันนี้คุณขายได้ สี่ห้า ล้านต่อเดือน เชื่อไหมว่าออนไลน์เขาสามารถที่จะล้มคุณในวันเดียวได้